นี่เลย พอพอถึงเวลาจะกินใช่ไหมลุงบางทีก็ยกกระทางตอกหรือไม่ก็เนี่ยแกะขึ้นมาแล้วก็อย่างนี้เลย แล้วก็มัด เป็นมัดตอก มีผักอะไรบ้างมัดตอกได้พ่อผักปังเนาะ ผักปัง ผักบุ้งชะอม
เดี๋ยวบุ้ง เอานี่
ชะอมมาถูกสุดเลยถูกหมายถึงว่าเข้ากันสุด ชะอมอันนี้นี่ถือว่าไฮโซนะถือว่าตัดตูดแข็งออกแล้ว
ใส่ปลาอะไรปลาย่าง
ฮะให้ปลาย่าง วัตถุดิบคือปลาย่าง กะทิไข่เห็ดขอนใช่ไหม คือเมนูแบบ ไม่รู้อ่ะไม่รู้ที่จังหวัดอื่นมีไหม แต่ว่าผักจะเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัด จะมีแกงแบบเวอร์ชั่นกะทิกับไม่กะทิ แต่ส่วนใหญ่ก็กะทินี่แหละ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมีผักบุ้งหอม แซ่บอีหลีเหรอ วันนี้กินเมนูพื้นบ้าน จังหวัดเพชรบูรณ์ เทียบนะ เพื่อนๆ ใครที่ เคยเห็นเมนูนี้บ้าง แกงกะทิปลาย่างตัดน้ำปลาร้าหอมๆรสชาติก็จะมีกลิ่นปลาย่าง พริกแกงแล้วกะทิ นัวแบบ กินกับข้าวแล้วคือแบบ อร่อยแบบ เปลืองข้าวแล้ววัตถุดิบ ที่ หลักก็คือกลิ่นหอมปลาย่าง ผักก็จะต้องมัดตอกเท่านั้น ผักเนี่ยจะเอามามัดเป็นตอกเป็นตอกมัดก็คือ ล้างอะไรเสร็จแล้วก็มามัดด้วยตอกแล้วก็ซึบเข้าไป อันนี้แกะตอกออกมากินแล้วนะคะเมื่อกี้ทำคอนเทนต์ ใส่เห็ดขอน หรือผักที่มี แต่หลักๆก็ต้องมีผักบุ้งหรือ และชะอม อืมเคยรู้จักกันไหม แกงแบบนี้ กับผักอีกอันหนึ่งคือผักอีไร รู้จักผักอีไรกันไหมใช่ไหมพ่อแบบนี้เลยเนาะแกงผักอีไรอ่ะ
แกเลี้ยงอันนั้นนะ
เหมือนกัน
ไม่เหมือนพระเจ้านี้
อ่ะอีไรกะทิก็มีเคยเจอ
แม่เอ้ยเมื่อกี้นี่สิ เย็นดีนี่กินไหนนี่
คุณแม่มานั่งข้างในแล้ว
แม่มันก็สบายดี
จ้ะ อากาศมันร้อนแล้วอะไรมันก็ไม่ค่อยโอเคอ่ะต้องเปิดแอร์นอนพักซะหน่อย
ปาก ปากเออก็บอกรับคน
จ้ะ วันนี้ เดี๋ยวเราแก้บนกลางแจ้ง ไหว้ พระภูมิ ก่อนเพล ก็เลยตื่นมาอาบน้ำกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราลุยงานที่บริษัทด้วย เพราะว่าเมื่อวานวันพระพ่อกับแม่ก็แนะนำว่า ผัดมาไม่ลูกอะไรเงี้ย นี่เห็ดขอนน้ำแกงคือกินกับข้าวแล้วมันจะเข้มข้นกลมกล่อม หอมปลาย่าง นี่อีกอันนึงไอเดียนะใครจะลองทำก็ได้ ตำแตงแช่เย็นให้จัดๆเลยนะ แล้วตำแตงค่ะทุกคนตำปลาร้า หรือตำปูปลาร้าก็ได้ตำแตงนะ อย่าสับแหลกเกินสับให้แตงพอกรอบๆแล้วตอนจบอะโรยขึ้นจานแล้วก็ได้ โรยผง ปลาป่น โอ้โหไปกินในที่เพชรบูรณ์อะไม่แน่ใจว่าแม่ทำหรือว่าไปกินที่ร้านส้มตำแถวบ้านก็ไม่รู้ น่าจะแม่ทำนี่แหละ ริเริ่ม มันจะอร่อย นัวปลาร้าหอมแล้วแบบ บีบมะนาวมันก็จะมีความแบบรสชาติของเขาเลยอะ ได้ ทำทำ อืม เชื่อว่าอันเนี้ยเพื่อนๆหลายคนไม่ค่อยรู้จักเมนูนี้ สวัสดีพี่นุช เห็ดหูหนูก็ไม่แพง แถมอร่อยด้วยสวัสดีพี่น้ำค้าง อันนี้ตุ๋นแม่เมื่อวาน เอาพริก มาโปรย เพราะกับข้าวอ่ะ มันเป็นรสชาติแบ๊วๆเกิน เราก็ต้องกินแบบ หูหูหูหมู หูหูหมู น้ำซอสมันก็จะมีความรู้สึกรสชาติแอบคล้ายพะโล้นะคะ ทีนี้ความเข้มข้นของเครื่องเทศอ่ะ ตัดด้วยกระเทียมกับพริกก็น่าจะเลิศก็เลยเอาพริกโรยมาเลยค่ะ กระเทียมไม่ได้หาเลย มา อ๋อ สวัสดีพี่ทิวลิป มามากินด้วยกันพี่เป็นยังไงมั่ง วันนี้น้ำหนักไม่ได้ชั่งมานานเนาะ ให้ทายน้ำหนักมาทายเป็นเลขมาให้ทายว่าบานอ้วนน่ะหนักเท่าไหร่ หลังของการเพิ่งจะได้ชั่งเนี่ย อืม อืม แรงอยู่ ก็กินเยอะอยู่ แล้วก็มื้อถี่กว่า วันอย่างนี้ ไปกินแต่ร้านอาหาร หมดเงินเยอะเลย แต่เพราะความฟินอะนะ บาอ้วน ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้า หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสี่กิโลกรัมน้ำหนักลงมาหน่อยนึง ลงมานิดนึง ก็ถือว่าอยู่ในช่วงปกติอะแต่ลงกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วอยู่ร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปด ครึ่งปีแรกนะครึ่งปีหลังเขาลงมาอยู่ร้อย ร้อยสามสี่ร้อยสามสามร้อยสามสองอยู่ประมาณนี้ ขอให้ ลงอย่างต่อเนื่องแล้วกัน อืมเฮ้ยป่ะ ร้อนไหมลุงอาร์ต
ร้อนต้องอยู่ร่วมกับมันให้ได้
สู้เหรอ feel แบบ ทอดมัน พะโล้แหละ คล้ายเลยอ่ะ น้องกินน้ำพริกเงี้ย อืมอืมกระดูกอ่อน อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด สดชื่นไง แอร์เย็นเฉียบตอนเนี้ย ไม่อยู่ข้างนอกไม่ไหวร้อน ไม่ไปกินข้าวในครัวเลยไม่ไหวร้อน ร้อยเปิดครัวฝรั่งกันเหรอพ่อ เปิดประตูเข้าไปมันแอร์เย็นอะไม่ให้แอร์เย็นมันเหมือนเย็นหรือเย็นจากห้องพ่อกับแม่
พอพอ
อืม ส่วนใหญ่ก็กินข้าววันละสามมื้อ อ่าเพื่อนๆกินวันละกี่มื้อคุณเบญจวรรณกินวันละกี่มื้อ ร้อนแบบร้อนจริงจังนะปีเนี้ย เขาบอกว่าบางพื้นที่มีแอบห้าสิบองศา <coughs> พูดไปดอกคือ โอ้ยเผ็ด อันนี้เห็ดขอน แม่บอกไม่รู้จักเท่าไหร่หรอกเห็ด เห็ดขอนอะ เห็ดหูหนู เฮ้ยเผ็ดเลยวะ
พริกสดนะ
สองมื้อ
พริกสดดูสิ
สองถึงสามมื้อ
พริกสดที่มันเผ็ด
ใช่อร่อยพ่อสดชื่นขึ้นมาเลยเมื่อคืนกินข้าวแล้วแบบไม่มีเผ็ดเลยกินไม่หมดเลย ไม่ไหว
ดีดีป่ะ
เมื่อคืนกลับมาอุ่นกับข้าวกินกินไหม กินไม่ได้ <laughs> ก็กินน้อยๆแต่บ่อยครั้งเอาไงแม่นิด <laughs> ไม่แน่หิวตอนไหนก็กินตอนนั้นนะ แซ่บสวัสดีพี่แก่นแก้ว ชอบกินหรือกินเป็นหรือ เมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์รออยู่โอ้โห พี่โอเปิ้ลอ๋อไลฟ์ใน TikTok ปังไม่ไหวไลฟ์ใน TikTok คนดูเท่าไหร่เฮ้ยมิ้นมิ้ว คนดูอยู่นะเมื่อคืนนี้เดี๋ยวนะ จำไม่ได้มีคนดู ก็เยอะไม่น้อยประมาณแบบ เท่าไหร่วะเออจำไม่ได้แต่ว่ารู้แต่ว่าพอจบไลฟ์สดใน TikTok ปุ๊บคนติดตามเพิ่มหนึ่งร้อยยี่สิบคนเลยอะ รู้ว่าแบบ เกรียงไกรยิ่งใหญ่มากแม่เออมีคนมาคุยอ้อยจำไม่ได้ว่าณเวลาไลฟ์อะคนดูเท่าไหร่ แต่จำได้ว่า คนมากดไอ้ที่ว่าปัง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 อะเออ สองหมื่นสองหมื่นกว่า สองหมื่นกว่าไลค์อะ ขอให้อะ เออบ้าโถท้อแท้มากเมื่อคืน เมื่อคืนขายของไม่ดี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 เลยนะคะ ขายของไม่ดีก็เลยแบบโอ้เซ็งไปเลยอะไรเงี้ยเด็กๆก็ดูเศร้า บัตรอ้วนก็เศร้า โอ้ยหูอื้อ นะคะแล้วก็โอ้ยขึ้นมาในรถกับลุงแอร์ก็โอ้ยพี่อะไรเงี้ย ไม่รู้จะกินอะไรเนาะแบบไม่รู้ผ่านร้านก็ไม่รู้จะกินอะไรอะไรเงี้ยโอ้ยอะไรเงี้ยหนูเซ็งเลยขายของไม่ดีอะไรเงี้ย ก็สู้ๆไงลุงก็พูดให้กำลังใจไปตามภาษา พอกลับมาบ้านอุ่นกับข้าวกินเสร็จตั้งกล้อง ไป TikTok เถอะเว้ยอะไรเงี้ย พออะไร TikTok โชคดีอะ ไม่แป๊ก โชคดีที่ไม่แป๊กเอ็งดูถึงจุดไหน เอ็งดูถึงจุดไหนเมื่อคืนอะ มินมิว โชคดีที่ไม่แปลกมีคนเข้ามาดูแล้วก็แบบรู้สึกดีใจตื่นเต้นมากก็ดีใจก็ เอาเสื้อเอาผ้ามา present อุ้ยเอาร้านมา present ขายของได้ตั้ง ขายของได้ด้วยนะเออวางตะกร้าแล้วก็ขายของมีคนมาซื้อปักปักปัก เออค่อยชั่วหน่อยเว้ยอะไรเงี้ยมีกำลังใจขึ้นมาแล้วก็เตรียมจะไปเรียน TikTok ไปเรียนแบบกับอาจารย์เลยจ่ายเงินเลยอ่ะเออ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องปรับตัวอะไรเงี้ยเออประชุมแล้วก็ ก็ยังสู้กันต่อเนาะยังดียังมีทีมงานดีกว่าชีวิตลำพัง ก็ไลฟ์ทั้งสองที่อยู่แล้ว อืม พี่สุพี่สุได้อยู่ในเหตุการณ์ไหม ปังอยู่เด้อเมื่อคืนเนี้ยอย่างน้อยก็แบบมีคนเข้ามาดูแบบ ให้ช่วยเคาะหัวจงหัวใจอะไรก็เคาะกัน เห็นตัวเลขเป็นธรรม TikTok ชื่อเดียวกันกับ Facebook เลยค่ะพยาบาลอ้วน big size เหมือนกัน ขอบคุณนะไปตามด้วยนะเพราะว่า TikTok อะ ไม่ใช่ทางเลือกละ TikTok เป็นทางรอด แต่ก็อาจจะต้องปรับพฤติกรรมการขาย และพฤติกรรมการสต็อกสินค้าหน่อยเพราะว่า ร้านเราอ่ะ มันเป็นงาน rare item เป็นงานหลุดจากโรงงานก็จะมีเศษ ไม่สม่ำเสมอไซส์เซยอะไรเงี้ย ก็จะวางตะกร้ายากนิดนึงแต่ก็ไม่ยากเกินไป จะสู้อยู่ ใดๆมีพื้นที่มีโอกาสมันคือสุดยอดแล้ว ใครที่เป็นแฟนเพจบานอ้วน ภูมิใจ และเชียร์บานอ้วนบานอ้วนขอขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆที่แบบ เห็นบานอ้วนได้ดีแล้วพี่ๆก็ดีใจอย่างเงี้ยมันหายากนะ ในยุคแบบนี้อ่ะ เห็นคนอื่นได้ดีแล้วเรามีความสุขอ่ะถือว่าสุดยอด แล้วบานอ้วนมีแฟนเพจมี เอฟ ซี แบบนี้เยอะ สัญญาจะทำให้ภาคภูมิใจในตัวเราให้ได้น้องน้องอุ้มเนาะ อย่างอุ้มเงี้ย นางเป็นคนอ้วนนะ แต่นางมีความสามารถแล้วก็เป็นคนมีพลังบวกมีถ้อยคำ หรือมีวิธีการคิดที่แบบหายากในมนุษย์คนหนึ่งที่จะแบบ มีความละมุนหรือมีความมีพลังบวก มีความทัศนคติในเชิงบวกที่ดีมาอย่างต่อเนื่องหลายปีจนจำไม่ได้แล้วอะ เราอยู่กันมาแบบหลายปีมากจริงอะอุ้ม ใครเข้าไปดูได้นะ เรียนรู้รอยยิ้มเนี่ย นอกจากเป็นแฟนเพจแล้วนางก็ยังอุดหนุนเสื้อผ้านะ ทั้งๆที่เดี๋ยวนี้ลูกค้าตัวเลือกก็เยอะแยะนางก็ยังเลือกเราเป็นหนึ่งในแม่ค้าแค่นี้ภูมิใจ แค่แวะมาคุยด้วยก็ดีใจแล้วไม่ ซี เอฟ มาเป็น เอฟ ซี อย่างเงี้ย เพราะว่าบางทีเสื้อผ้าสไตล์แต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนก็เฮ้ยชอบเจว่ะแต่แม่งไม่ได้ชอบเสื้อผ้าเจไม่ใช่แนวอะไรเงี้ย เออมันก็เป็นแบบ มันควบคู่กับ กับอาชีพอะความรู้สึกดี passion พลังดีอะไรเงี้ย หูหมูกรุบกรุบ ใช่ใช่ เริ่มอิ่มแล้วเนี่ยชะลอแล้วเนี่ย เก้าโมง ห้าสิบเจ็ดนาทีโอเคยังมีเวลา ก็ต้องไหว้ก่อนเพลก่อนสิบเอ็ดโมง ไม่เจอนะ <coughs> ไม่เจอนะสาวมานานคุยกันเป็น เอฟ ซี เหมือนกันอ๋อจริงเหรอคะ ขอสักคำค่ะพี่บ้านมาดิ ขอบคุณนะอุ้ยน้องน้องเฟิร์นสวัสดีจ้า คิดถึง รักบานอ้วนคิดบวกมากๆไม่หรอกพอเราอายุมากแล้วเหตุการณ์หลายๆอย่างมันทำให้เราแบบ มันทำให้เรามีแบบมีวิธีการจัดการกับ เรื่องราวแต่ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้จัดการได้ทุกเรื่องนะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเทียบกับสมัยก่อนแล้วว่าโอ๊ยโอเค กินหูหมูโชว์ก่อน อือหือ แล้วแม่ก็แบบ ทำให้ชิ้นใหญ่เลยอะ เพราะเห็นบอกว่าญาติเรา ไม่รู้ใครอ่ะพ่อ มีคนโดนเสาอ่ะหล่นลงมาทับตาย ใครฮะ แถวน้ำร้อนมีไหม
เมื่อไหร่
ก็ไม่รู้เมื่อไหร่ป้าเห็นอยู่ดีก็พูดขึ้นมาอยู่ดีก็พิมพ์ขึ้นมา หนูเล่าความฝันหรืออะไรก็ไม่รู้อะแล้วมีคอมเมนต์ของป้าสิน ว่าญาติเรามี คนตายเพราะว่าเสาบ้านหล่นลงมาทับตัวก่อน ไม่รู้เพิ่งเกิดหรือเล่าตำนาน
หน้าบ้านไง
ฮะ
หน้าบ้านไอ้หน้าบ้านไอ้นั่นน่ะ
นาบ้านน้าน้อย
เออ
อ๋อทำไมอะ
ก็เสาล้มทับตายนะ
หรือ
เขาลื้อไปแล้วบ้านหลังนั้น
นานแค่ไหนอะ
ปีสองปีแล้ว
อ๋อเมื่อไม่นานนี่เองไม่เกินไม่เกินสี่ห้าปีเนี่ย
เออปีสองปีนี่แหละ
อืม
เขาลื้อปลูกใหม่แล้วไง
อ๋อ เขาแก่ไหม เขาแก่ไหม
อายุไม่เท่าไหร่มั้ง
เหรอ อืม แย่เลยเนาะ โอ้ย หินห้วย หินห้วย ยังไม่เคยไปดูเลย แต่ต้นปาล์มกับสายป่านน่าจะเคยดูแล้ว สายป่านอาจจะเคยละ
ไป
ตอนนั้นอะจำได้ว่าแวบๆวันที่สายป่านขึ้นเครื่องบินอะ เดี๋ยวต้องถามพี่สังสรรค์ อืม หูหมูมันกรุบๆเนาะ อืม อืม ขอบคุณพี่สุนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะพี่โอ้โหซึ้งเลยอ่ะ อย่าลืมหนูก็แล้วกันอย่าทิ้งหนูก็แล้วกัน มาให้รักก็จะจากไป อืม อืม ไม่ได้กินพริกเห็นพริกก็ยังดี
เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวพ่อไปออกไปเนี่ย
<laughs> ฮะ
พ่อไปออกไปเดี๋ยวร้อน
<laughs> จ้ะ หนูเองหนูเองตัวหนูเอง
โอเคไหม
จ้ะ แกตุ๋นของแกไปเรื่อยๆหม้อความดันไม่มีเนี่ย แพงไหม น่าจะหลักพันใช่ไหม หมูหมูมาแดงวะ อันนี้หางหมูเนี่ยเป็นแกน มันแล้วก็หนังเนี่ย เดี๋ยวกินแล้วก็โละเลยเนี่ยอร่อยหูหมูนะ เหมือนแหนมหูหมูไงขายดีดี อืม โอ้ย อืม พันไปลายๆของเจ๊เล้งเหรอ อืม อ้าย อากาศร้อนจริงๆ ยังคิดว่า ไอ้ไอ้ดอกไอ้ใบอันนั้นอะที่มันแดงๆอะพอเป็นเถาขึ้นมาเหมือนจันผานอะ แต่เป็นแดงๆแล้วแต่ตอนเนี้ยมันเหลืองแล้วขอบมันแดงอะมันเป็นเพราะแดดหรือว่ามันเป็นเพราะสายพันธุ์ ขนาดไอ้นี่ยังไม่ค่อยจะสู้ไหวเลยเนี่ยหรือสีผสมพ่อเผลอๆได้ตัดทิ้งนะแล้วปักใหม่ให้มันฟูขึ้นมาอีกรอบนึง
โอ้ตัดมาดินเปลี่ยนดิน
ดีกว่าไหม
ต้องเปลี่ยนดิน
เออเปลี่ยนดินแล้วก็เริ่มใหม่เพาะใหม่แล้วก็ดูมัน
แล้ว ผมชอบดินแข็งนะ ก็ต้องปัก
มันเหมือนมันเหมือนแบบตอนนี้มันโตแบบแกนแกนแปลก
ไม่เพราะปักกับดินแข็งดินแข็งนะ
ๆอืม
ไม่เห็นเวลาไม่ยุบไม่อะไร
เออ
แม่งแม่งเอาดินนั่นใส่
อืม เอ้ย
เออมันใครที่อะไรวะเนี่ย เสียชีวิตเนี่ย
เวลาพี่บานรีวิว อยากให้พี่บาน รบกวนให้พี่ใส่ชื่อร้านด้วยเวลาตามไปทานกลับมาดูอีกรอบไม่เจอเลยค่ะอืม ได้จ้ะเจ๊เล้ง กับเจ๊บานคล้ายกันตรงที่เก่งขยันคล่องตัวมีพลังชื่นชมมากค่ะโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กว่าจะมีพลังก็ต้องพังมาก่อน <laughs> เพราะว่าเจออะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ยอืม แล้วก็ยังคงเจออยู่แต่ก็แบบ ใดๆจะพยายามนะคะอย่างเช่นอืม อืมอืมอืมจะพยายามแล้วกันแต่บางทีก็ บางทีก็ไม่ได้ ยังไงเดียคือถ้าใส่ชื่อร้าน บางทีก็ไม่มีชื่อร้านหรือ ใส่พิกัดอะไรเงี้ยมันเป็นไลฟ์สดไง ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวิดีโอสั้นก็จะบอกว่ามันคือที่ไหนถูกปะลองไปย้อนดูดิ แต่ว่าร้านเราอาจจะไม่ได้แท็กให้ ในตอนประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกหรืออาจจะครึ่งวันแรก <coughs> เรารอให้มัน go viral แล้วเราถึงจะแท็กร้าน มันมี detail ของมันอยู่ค่ะ อืมเพราะว่า Facebook ไม่ค่อยชอบให้ใส่ลิงก์ใดๆ ก็เลยแบบทำยังไงก็ได้ให้ Facebook เปิดค่าการมองเห็นก็จะไม่ใส่ไม่ใส่แท็กร้าน อืม แล้วเดี๋ยวพอกลับมาดูอีกทีนึงเดี๋ยวค่อยมา edit เอามาแก้แล้วก็ใส่ลิงก์ร้านสังเกตไปไล่ดูดิ สมมติว่าถ้าวันนี้อาจจะยังไม่ได้ใส่ชื่อร้านแต่ว่า วันถัดมาก็ใส่ชื่อหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะบางทีบางร้านเขาก็ไม่ได้เต็มใจอะไรเงี้ยอืม บางร้านเขาก็ไม่ได้เต็มใจบางคนเขาก็ รีวิวเรียวเกินไปเขาก็ลบแชร์เขาก็ วิพากษ์วิจารณ์อยู่นะเขาก็ไม่บางคนเขาก็ไม่ได้รับได้กับข้อเท็จจริงที่เรา รีวิวอะไรอย่างเงี้ยขนาดเรารีวิวค่อนข้าง ค่อนข้างเรียวแบบ soft ๆนะไม่ได้รีวิวแบบอืมอะไรเงี้ย เราไม่ใช่สายดราม่าอย่างเงี้ยมันก็มีไง บางทีเราก็ต้องดูก่อนว่าเขา positive ไหมอะไรเงี้ยอืมบอกไม่ถูกเหมือนกันก็จะพยายามบอกว่าที่ไหนยังไงแล้วกันนะคะเพราะว่า เราไม่ได้ทำเป็นลักษณะแบบ ที่เขาเป็นบล็อกเกอร์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่อนข้างบ้านๆอ่ะเหมือนอย่างบานอ้วนเหมือนอย่างพี่ด้าเงี้ย <coughs> เรารู้สึกว่าเราบ้านๆนะแต่จริงๆมันคืออาชีพแหละนะ จะพยายามจะพยายามใส่ รายละเอียดให้นะคะ บางทีไปกินไม่โอเคก็มี ที่ไม่แท็กไม่อะไรจะได้ไม่เสียชื่อแต่ว่าอยากจะบอกว่า แต่ละคนไม่เหมือนกันนะแต่ความตั้งใจของผู้ประกอบการอะ คิดว่าน่าจะเต็มที่ทุกคนแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้มี มุมมองจาก จากการรีวิวของลูกค้าเพื่อเอามาปรับปรุงสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยอาจจะมีความเป็นตัวตน หรืออาจจะ <coughs> ใดๆก็ไม่รู้เหมือนกัน <coughs> โอ๊ย คันคอว่ะไม่รู้เป็นไร อ่ะโอเคขออนุญาต ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไป ไหว้ศาลพระภูมินะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแก้บนกลางแจ้งตามพิธีกรรมพิธีการนะคะจาก สิ่งลี้ลับหรือความวิตกกังวล จากลางบอกเหตุบางอย่างที่เล่าไปเมื่อประมาณสัก สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะจะเล่าแบบย่อๆ ภายในครึ่งนาทีให้ฟังนะคะก็คือว่ามันเริ่มจากวันที่สิบห้านะคะมี การมาสัมผัสที่บริเวณชายโครงตอนตื่นมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ยังไม่ยอมไปสักทีจับจับเราจับเราไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบ รู้สึกตัวเต็มที่แล้วไม่ใช่อำ แม่งเอ้ยไม่ใช่ฝันแล้วก็ไม่ได้ฝันอะไรที่เขาจะมาอันนี้เลยพี่เล็ก แล้วเราก็จับลุงแอดแล้ว ที่เขาแตะเรามันก็ฟิวหายไปเลยโอเคนะคะอันที่สองพอกลับมา กลางคืน กับก็คือจากเพชรบูรณ์วันที่สิบห้าก็เดินทางออกจากเพชรบูรณ์มานอนอยู่ที่ชัยนาทคืนวันที่สิบห้านอนกังวลนะคะไม่อยากเก็บเรื่องไว้คนเดียวไม่กล้าบอกใคร ตัดสินใจค่ะบอก <coughs> ลุงแอดลุงแอดแกก็สันนิษฐานนู่นนั่นนี่ จนกระทั่ง เราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะเดี๋ยวไปทำบุญหรืออะไร พอหลับไปก็ฝันเห็นจระเข้ นะคะแล้วก็วันหวยออกเลยออกเจ็ดหนึ่ง เขาบอกจระเข้ก็เลขเจ็ดใช่ไหม สองตัวออกเจ็ดหนึ่งนะ ก็คือมันสองแง่สองงามให้โชคให้ลาภแล้วก็ให้แบบ ลางบอกเหตุบางอย่างโอเคแล้วก็มาฝันอีกค่ะ ฝันติดกันเลย นะคะสองวัน ทีนี้ก็เลยอ่ะของแท้แล้วล่ะ ของแท้แล้วล่ะทุกคน นะคะก็ใดๆเพื่อความสบายใจเมื่อวานนะคะก็ทำบุญนะคะถวายสังฆทานแล้วก็ปล่อยปลาไหลในคลองไม่ใช่ในแม่น้ำนะ <coughs> ปลาไหลเนี่ยปล่อยในคลอง <coughs> นะแล้วก็ปลาหมอด้วยเมื่อวาน แล้วก็วันนี้เป็นวันของการ เรียกว่าแก้บนแบบแก้อะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเขาเรียกว่าแก้บนกลางแจ้งนะคะ ผลไม้ห้าอย่างพี่เล็ก แล้วก็ก็ถือโอกาสไหว้พระภูมิด้วยนะคะ โอเคแล้วก็ขอให้ทุกอย่างไม่ติดขัดเจ้ากรรมนายเวรมาขอส่วนบุญของส่วนกุศลให้เรากินแล้วเขาเจริญรุ่งเรืองไม่ติดขัดอะไรสาธุค่ะพี่เล็กตอนนี้คือไลฟ์สดแบบ อ่อนแอมากแบบใจคอไม่ดีเลยนะคะเคยแบบว่า ลูกค้าแย่งกันซื้อร้องห่มร้องไห้อยากได้อยากได้อะไรเงี้ย เอออันนี้คือแบบ no คือทีนี้ก็คุยกับเพื่อนอีกร้านหนึ่งด้วยกันนะนะ พี่เขาเออ น้องเขาค่อนข้างยิ่งใหญ่ในตลาดนะคะ อืมเป็นแม่ค้าเจ้าใหญ่ในตลาดเขาเป็นก่อนอันนี้เป็นแล้วก็เครียดแล้วก็ปรึกษากันไปปรึกษากันมานะคะตอนนี้น้องเขาเริ่มเริ่มค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นนะคะของเราก็ปรับตัวมาตลอดนะคะแล้วก็เริ่มเริ่มเข้าสู่การปรับตัวแล้วก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ นะคะก็พยายามทำตัวให้เป็น iOS นะนะไม่ใช่เป็นสามสามหนึ่งศูนย์ที่แบบว่าตกรุ่นไปเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพยายามค่อยๆ up level ตัวเองก็แล้วกันนะคะยังไง ให้แฟนๆรอภูมิใจในตัวบันอ้วนเลยแล้วกันว่าบันอ้วนจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะคะ <coughs> จุดธูปสามสิบหกดอกเลยเหรอ ขอถอนคำสาบานเผื่อเราลืมแก้ที่ไหน ลอง rerun แล้ววงเล็บว่า rerun ดีไหม กลัวว่าอัลกอริทึม Facebook มันจะแบบมีปัญหากับเราอะ่ะ อืม กลัวอัลกอริทึม Facebook อะไรเงี้ยจะมีปัญหากับเราเราก็เลยลองดู เดี๋ยวถ้าไม่ดีก็คงต้องกลับมาผสม rerun ผสมเข้าไปอะค่ะ เพื่อให้มีกิจกรรมการซื้อการขายในช่วงเวลาต่างๆขอดูก่อนนะพี่เล็ก ขออนุญาตไปเรียนแล้วก็ถามครูในคำถามที่เราสงสัย หลายๆคำถาม <coughs> แล้วเอามาประมวลแล้วก็ทำก็คือ ประมวลทำลองดูทุกวันอะไรเงี้ยทำไงก็ได้ค่ะนะคะอืม ยังไงก็ฝากติดตามเดี๋ยวไปละไปละค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
เดี๋ยวจะร้อน